มิ้นชาลิดาขอเคลียร์ดราม่ากับกึ้งเฉลิมชัย หลังจากที่กลายเป็นประเด็นร้อนนะคะใน อินสตาแกรม ของสาวมิ้นท์ค่ะ เมื่อนักธุรกิจชื่อดังนะคะ อย่างคุณกึ้งเฉลิมชัยค่ะ เข้าไปคอมเมนต์ที่ภาพนะคะ ที่สาวมิ้นท์ลงนะคะ ก็คือภาพเนี่ยค่ะ นั่งชิงช้าอยู่ค่ะ โดยมีหวานใจภูผาก็อยู่ในรูปด้วยนะคะ แล้วก็คุณกึ้งค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหวานแล้วนางเอกสาวมิ้นท์ค่ะ ก็ตอบกลับไปว่าผิด ไอ จี หรือเปล่า เรารู้จักกันเหรอ ซึ่งภายหลังนะคะ สาวมิ้นท์ก็ลบคอมเมนต์นี้ออกไปนะคะ ล่าสุดนะคะ นักข่าวก็เจอเธอค่ะ แล้วก็ขอสัมภาษณ์นะคะ เธอก็เปิดใจค่ะ เคลียร์ถึงประเด็นเรื่องที่ว่านี้นะคะ บอกว่าตนนั้นงอนพี่กึ้งค่ะ เป็นการแกล้งงอน เพราะช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลย เหมือนพี่กึ้งหายไปจากชีวิต เลยแกล้งคอมเมนต์ไปเล่นๆแบบนั้นนะคะ แต่พอเป็นประเด็นค่ะ เห็นคนมาด่ากันเต็มเลย ก็เลยรีบลบออกไปนะคะ เพราะไม่อยากให้เป็นประเด็นดราม่านะคะ แต่พอตกเป็นข่าวก็รู้สึกตกใจมากเช่นกันค่ะ ก็จริงๆแล้วดารากับไฮโซที่มีชื่อเสียงหรือเห็นหน้าค่าตากันแล้วก็รู้ว่าเป็นใครเนี่ย ถ้าจะบอกว่าไม่รู้จักกันเนี่ยบอกตามตรงเลยว่า <laughs> มันเหมือนข้อแก้ตัวมากกว่านะคะ อย่างเนี้ยเขาก็เพิ่งจะไปงานคอนเสิร์ตของวง แบล็คพิงค์ ด้วยกันนะคะ เรียกจะแทบว่าจะเดินชนกันประจำเลยละมากกว่านะคะ อย่างคอนเสิร์ตนี้คุณแมทภีรนีย์ก็ไปนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ร่วมเฟรมอยู่ในก๊วนด้วย เพราะฉะนั้นจะบอกมาบอกทีหลังว่าไม่รู้จักกันเนี่ยบอกตามตรง แอดก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็จบดราม่าเรื่องนี้นะคะ เขาทั้งคู่รู้จักกัน โอเคค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ